วันนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่น ซื้อพระหนึ่งองค์แถมฟรีพระอีกหนึ่งองค์นะคะ ซื้อเท่าไหร่แถมเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ซึ่งของแถมนะคะทางร้านจะจัดเตรียมให้ลูกค้าเองนะคะ รีบมาซื้อกันเยอะๆนะคะ ของแถมใกล้หมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นไม้แกะรูปนาลีผล อันนี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งสามนะ ก้น จานยัน กิ่งดังนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวด หลังหนังสือใหญ่ องค์นี้ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อพระสมเด็จ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ ยอดขุนพลเดี่ยว เนื้อดำ หลวงพ่อนก วัดเขาบางเหย จังหวัดชัยภูมิ องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จสายลุง หลังยันโจม วัดศิลขันธาราม จังหวัดอ่างทอง องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เนื้อผง หลังรูปเหมือนหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีปีสามสามองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระคันธราชแม่ชีบุญเรือนองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จทรงพระเจริญพระมงคล เทพโมรีวัดสุทัศน์ณเทพวรารามพระนครกรุงเทพ องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะสวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์รุ่นปลอดภัยรวย องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระชุดจงอางศึก พร้อมใบคาถานะคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง พระปิดตาพร้อมพระรอดนะคะ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ มีใบคาถาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผน มีรอยต่อตรงนี้นะคะ นิดเดียวนะคะ สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มีสององค์นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ วัดห้วยมงคล จังหวัดประจวบ สององค์ขอที่หกร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระมเหสวน วัดพระศรีรัตน มหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรีปีสองห้าห้าแปด องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาในกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกศรุ่นพิเศษ วัดนิมมานลดีบางแคปีสองห้าห้าเจ็ด องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผม ปราบพญามาร เจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร ปีหกสาม องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีอายุเก้าสิบเอ็ดปีเสาห้า องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระแม่กวนอิม วัดบวรนิเวศวิหารปีสองห้าสามห้ามีสององค์นะคะสององค์ขอที่สามร้อยนะคะ องค์ที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง ปกโพ หลังรูปเหมือนพระครูปีชาวุฒิคุณไม่ทราบที่ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหล่อรูปเหมือนพิมพ์ยืนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปีสามศูนย์วัดโสธรวรารามวรวิหารแปดริ้ว องค์นี้ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ กิ่งดังดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเศรษฐีใหญ่หลวงปู่คำบุอายุวัฒนะเก้าสิบวัดกุชมพู จังหวัดอุบลราชธานี องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะ ฝังตะกรุดด้วยนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ